ในคลิปนี้นะครับผมเราก็เล่น Manhunt กันนะครับแต่ว่า Manhunt ในวันนี้ผมจะเป็นผู้ล่านะครับผมและให้ทางคุณเฟรมทำการหนีนะครับแต่ว่าในวันนี้ผมมีของพิเศษนั่นก็คือค้อนทอนะครับผมสามารถเสกสายฟ้าแล้วก็ปาค้อนเนี่ยเพื่อให้ monster ตายทั้งหมดได้เลยนะครับมาดูวันนี้ผมสามารถฆ่าพวกเขาได้หรือเปล่านะครับผมไปดูกันได้เลยครับกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับคนหนึ่งไลค์ไปเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับในวันนี้นะครับผมเราทำการเล่น speedrun vs hunter อีกแล้วนะครับซึ่งไทม์กับพี่เฟรมเป็น
อุ้ย
hunter นะครับผมไอ้เป็นอะไรนะ speedrun เว้ยไปพี่เฟรมทำผมไม่เป็นไรพี่วิ่งไปก่อนแล้วกันนะพี่ไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเอาไปแล้วว่ะไปทางไหนวะทำ
ไปทางโน้นพี่ไปทางโน้นไปทางโน้น
แต่ตอนนี้ผมขอใช้เอฟเฟกต์ glowing แทนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาไอ้
ไปทางโน้นไปทางโน้น
นั่นมานะครับเอาไอ้เจ้า
ไปเลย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 
ลูกนั่นมาไปเลยโอเคซึ่งวันนี้กูลืม game mode ขอโทษเอาล่ะซึ่งวันนี้นะ
อะไรครับอะไรครับ
โกงเหรอเนี่ยฮะคุณโกงเหรอ
ครับผมไม่ได้โกงไม่ได้โกงวันนี้นะครับผมว่าพี่คิดว่าผมมีอะไรพี่คิดว่าผมมีอะไร
โอ้โหเกมบดอีกแล้วเว้ย มีเกมบด
เออมี game mode เสกของเนี่ยชัวร์ชัวร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เสกของไม่เสกของ
ชัวร์เลย
เอ้ยแน่นอนแน่นอนนะคุณนั่นแน่นอน
ไอ้ทำ คิดว่ากูมีอะไรคิดว่ากูมีอะไร
มีอะไรอ่ะ
ให้ทายให้ทาย
มีความสุข เออ มีความสุข
โอเคโอเคโอเคมา
<laughs>
โอเคครับ
เนี่ย
เย่
ไปทุกคนไป
ตัวเราเรืองแสงกันอยู่ถามเลย
ใช่ครับผม
ตามพี่เฟรมอยู่มันตามอยู่นั่นน่ะมันติดก้นพี่เลย
ยังมันฟาร์มของอยู่
เอฟเฟกต์เคลียร์ตัวเองก่อน
อ๋อเหรอ
hunter ต้องมีเอฟเฟกต์ดิครับ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เย่
เป็นนักล่าเป็นนักล่า
ตามตูดพี่เฟรมเลยนั่นไง
ดุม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 
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยขึ้นเรือ
ใครขึ้นเรือวะใครขึ้นเรือวะ
เฮ้ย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 
พี่ดีแหละพี่ดีแหละไปแล้วไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย
โอ้ไม่นะ
เรือด้วยเนี่ยโอ้
<laughs> ไปแล้วโว้ย
เขาขึ้นเรือไปแล้วทุกคนผมคิดว่า
ว่ายน้ำว่ายน้ำท่าผีเสื้อได้ไหม
ยาวเลยทีนี้
เดี๋ยวผมให้ขึ้นตามดีกว่า
จะบอกอยู่กลางน้ำอีกแล้วเนี่ย
ใช่เหรอกลางน้ำมีทุเรศจัดเลยนะ
เออแย่ว่ะ
เรื่องว่ายน้ำท่าผีเสื้อ
กลางน้ำนี่คือแบบ map gen มาแย่มาก
เออแต่อาจจะไปกลางน้ำอาจจะไปกลางน้ำไม่แน่
ผีเสื้อมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมให้ตามไปนะทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มของก่อนนะฮะเอาล่ะ
เอาว่ะเอาว่ะป่าสนว่ะป่าสนว่ะ
เจออะไรครับเนี่ย
โอ้นั่นไงเจอแล้ว
เจออะไรเจออะไร
ป่าอกดำนี่ว่ะไม่ใช่ป่าสน
เจอป่าสนไง พี่เฟรมเจอป่าสน
เออป่าอกดำป่าอกดำ
ก็เลยเจอแล้ว นั่นไงเจอแล้วไง
ขอเริ่มทำการฟาร์มของก่อนอันดับแรกของนี่คือแบบต้องมี
เริ่มทำการฟาร์มของไหนไหนเริ่มบ้างเริ่มบ้าง
เฮ้ ปั๊มมันเลยว่ะปั๊มของมันเลยว่ะ
ปั๊มนี่ครับจังหวะนี้ต้องปั๊มนี่ครับไม่ปั๊มก็น่าจะแพ้อยู่
โอเค
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
รอบนี้น่าจะยากรอบนี้น่าจะยาก
ไปหาฟาร์มแกะทำฟาร์มแกะเยอะมันจะระเบิดมัน
เออแน่นอน พี่เฟรมมาเก่งอยู่แล้ว
เฮ้ยฟาร์มแก่อีกแล้วผมว่าเป็นอะไรกับนัก
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออ
ฟาร์มเป็นนักฟาร์มแก่ของเราอ่ะ
มันง่ายไงมันง่ายกว่าที่เราจะใช้ระเบิด
<chuckles>
อ๋ออะไรกว่า
เฮ้ยเราสามารถฆ่ามันได้เลยนะพี่เดี๋ยวมันฆ่าเราได้ไม่ได้
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
เออมันมีหลายชีวิตมันมีหลายชีวิต
เอ้ยจัด
มันเกิดได้เรื่อยๆไม่ได้เลย
กลายเป็นเริ่มใหม่
ใช่ใช่ใช่แล้วเอาของมันมา
เอ้ยเอาอะไรอะเอาอะไรอะคิดว่าทำได้ก็ลองคิดว่าทำได้ก็ลอง
<laughs> เฮ้ยเจอหมู่บ้าน NPC
อะไรครับอะไรครับ พี่
โอ้ยตรงนี้แม่งเป็น
เออสุดยอด
ถ้ำ ที่ไม่มีเหล็กทุเรศเลยถ้ำกระจอก
ว้าว ว้าวว้าว
โง่
โอเคเดี๋ยวเรารีบตามไปนะฮะ
ไม่
อะไรวะอะไรวะ
ทุกคน
เอาเตียงไหมหมดเลยเอาไว้บึ้มมัน
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ เอ
เฮ้ยเจอชิบหายเจอว่าบีซีก็ต้อง
อ
เออ
เจอเตียงเออว่ะเอาละ
เยียบเป็นร้อย
ฮ่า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 
งานยากแล้วงานนี้งานยากแล้วงานนี้ทุกคนผมต้องรีบไปละ
เรียบร้อยระเบิดตูดตายระเบิดตุ้มตามตุ้มตามกับโกโก้คัน
เดี๋ยว ฮ้ยกูขึ้นเรือไม่ได้เรือกูเป็นไร
อ้าวอ้าว
อ้าวเรียบร้อยวายวายเป็น
บอด
สุดยอดเลยครับผมขึ้นเรือไม่ได้ว่ะ
ไงล่ะ คราวก่อนเราทุบเรือไม่ได้ไงคราวนี้มันขึ้นเรือไม่ได้วาย
โอเค ขึ้นแล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยโถได้
<laughs> แต่มันโหดเด้อแต่มันโหดเด้อ
ผมขึ้นได้แล้วผมขึ้นได้แล้วรอไว้รอไว้ก่อนรอไว้ก่อนเดี๋ยวเจอของเด็ด
ร้อยเลยเหรอวะ
รอเลยครับไม่รอใครใครจะรอ
โอ้โห
<laughs> รอก็ตายเลยครับผม
เฮ้ยคุณมีชุดเกราะเพชรเต็มยศเนี่ยเจอผมที่ไม่มีเลยเนี่ยคุณยังจะแบบกลัวผมอีกเหรอวะ
เอ้ยอะไรครับผม ไม่กลัวหรอกแต่แบบเนี่ยผมรีบ
ครับ
โอ้ผมรีบ
จบผมรีบจบ
เอาดิเอาดิไปดิ
แล้วมาแล้วจบแล้วจบแล้วเจอแล้ว
ก็คือนี่แหละของอันตราย
ต้ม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 มาตอนนี้
มาแล้ว
เอ้ยต้มจริงพี่ต้ม
<chuckles>
ไหนมายังมายัง
จริง
เออ
ตรงนี้มีอะไรไหมอุ้ยป่าไม้ดำ
เอ๊ะ
อือหือ
ปุ๊บโอเคขอเก็บของก่อน
อุ้ยแกะไป100 ตัว
เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้าย
เก็บไป100 ตัวเลยว่ะเฮ้ยม่อนสุดยอด
ตรงไหนวะ
โอ้โหสุดยอดพี่สุดยอด
ตรงเนี้ย เหมา
เฮ้ย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บให้หมดเลย
พวกคุณจะเหมาแกะแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยว
เออไปครับไปครับ
ผมตามไปฆ่าญาติ
เฮ้ยเฮ้ยคุณกลัวเห
คุณจะเหมาแกะแบบ
อะไรครับ
รอเนี่ยอะคุณกลัวเหรอ
นี้ไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยอย่ากลัวดิ
เนี่ยโอ
ผมไม่ได้กลัวผมแค่แบบ
อย่ากลัว้ดิ
อ๋อ
เกรงใจไงเออ
เอา
เออ
อะไรเอาอะไร
อะไรครับอะไรครับอุ้ยกลางคืนแล้วว่ะ
เราควรที่จะเกรงใจมากกว่าไม่ใช่เหรอ <chuckles>
เออ
ก็คือแล้วว่ะชิบหายแล้วไม่มีอาวุธเลยไม่มีเกราะจะรอดไหมเนี่ย
ตายตายโดน skeleton ตีตาย
ตายแน่วัง ตายแน่
โถคุณพูดอย่างนี้ได้ไงผมมันไม่ตายหรอกนะ
โดน creeper ระเบิดข้างหลังตายกำลังตัดต้นไม้
นี่ครั้งที่แล้วก็โดน skeleton ตีตายไปเหรอ
คนตายจริงได้เป็นคุณมากกว่า
โอเค
อืม
ไม่ใช่ผมครับผมไม่ใช่ผม
ไปเลยนี่โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยปงปงปง
โอ้นี่ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทางนี้ครับทุกคนทางนี้รีบไปรีบไป
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับผมไม่ทันล็อกมันไกลจริงว่าวิ่งมาไกลมากเลย
อะไรครับอะไรครับ
อ้าวตายแล้วหลงแล้วหลงหลง
น่าจะห่างกันประมาณพันบล็อกมั้ง
พันบล็อกเย่
เดี๋ยวพี่คิดนะ
พอดีแหละฟาร์มแกะด้วย
หลงแล้วเราหลงแล้ว
ฟาร์มแกะด้วยว่ะเฮ้ยเขามีฟาร์มว่ะ
เออขน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แกะต้องมี
ตึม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 ผมมาดรีมต้องรีบไปละ
โอเคก็มาเลยครับก็มาเลยครับ
โหมันตรงยาวเลยว่ะ
เออดิมันไกลมากเลย
ไปดีกว่าอุ้ยตรงนั้นมันอะไรวะน่ะ
ทำไมผมเจอหมู่บ้านมีสีเลยวะดูผมน่าจะฟาดเขา
โอ้
ทำได้มากี่เตียงแล้วทำ
เฮ้ยเพราะว่าได้มาเยอะเลยพี่ได้มาเยอะเลย
สุดยอด
แบบระเบิดทีบ้านบุ้มอ่ะเออ
นี่แหละ โอ้ย นี่แหละเราแบบดักไงดักคนละทาง
บ้านบุ้มเลยอะ เออเนี่ย
ระเบิดเฉย
ระเบิดมันเลย
พอมันวาร์ปมาใช่ไหมพี่ผมวางเตียงไว้แบบล้อมรอบมันเลยอะ
เค
เย่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงคำนวณมันอยู่ที่การคำนวณแล้ว
อาวาร์ปเข้าปุ๊บเรียบร้อยตุ้ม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 
เกินไปว่ะเกินไปว่ะ
ตาย
ต่อให้ผมตายพี่ก็ไปเลยพี่ไปตีมังกรเลยเออ
เออ ใช่สบายเลยอะอุปกรณ์ชิวๆสัตว์เลี้ยงพี่
เคสัตว์เลี้ยงพี่ว่ะ
เออ
อย่างชอบเลยคำนี้มา
โอ้ยโอ้ยตอนเนี้ยกูจะเป็นสัตว์เลี้ยงแมงมุมแล้วเนี่ย โอ้เยอะจังเลยโอ้ยธนูได้
<laughs> ทำไม monster มันเยอะ monster มันเยอะถ้าคุณจะยอมแพ้นะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะครับ
ร้อนตัว อะไรครับยอม
อะไรอะไรคืออะไรไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเออ
แพ้อะไรครับผม ยอมแพ้อะไรแค่เจอแมงมุมไม่กี่ตัว ผมจะยอมแพ้ได้อย่างไร
โทษแมงมุมเลยนะนั่นน่ะ
เออ
แค่มึงโง่กับซอมบี้ก็โง่อะ
ใช่ๆแค่เรามีแกะเป็นล้านตัวก็พอแล้วอืม
ใช่โอเคเสียอะไรวะ
เฮ้ยสายฟ้าว่ะเฮ้ย
อะไร
ฟ้าร้องว่ะฟ้าร้องว่ะ
ฟ้าร้องเฉยๆฟ้าร้องเฉยๆครับทำไมครับผม
โอเค
โอ้โฮเฮ้ยคุณเสกทอเหรอเนี่ยโอ้โฮตาย
มาโครงกระดูกว่ะ
ทออะไรครับทออะไรครับ
แล้ว คุณทับทอเปล่าเนี่ยฮะ
เอ้ย
ทับทอทับทอกับ
เอ้ย
แล้วคุณจะทอใส่
เฮียอะไรวะ
ทันเดอร์ทันเดอร์ครับทันเดอร์
พวกผมเหรอฮะ เออ
ทับทอคืออะไรครับคุณถาม
เยี่ยมว่ะ
HOR ไงมันจะทำให้สายฟ้าผ่าหัวไง
นี่เหรอ
เออ
เออ
กูเพิ่งรู้เนี่ย กูเพิ่งรู้ว่ามันมีเนี่ยใช่เหรออันนี้จริงจังวะเนี่ย
เอาจริง เออเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู
กูไม่รู้
มันไม่มีโว้ย
<laughs>
สรุปได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> แต่กูเชื่อนะกูเชื่อว่าทำได้
ไอ้นี่ มัน ตอนแรกกูก็เชื่อแล้วว่าทำได้ คนบโจอะบโจจัดอะ
<laughs> โอเค
ไว้ไว้ไว้โดนหลอก <laughs>
โอเคโคตรเท่เลยว่ะมดโจจัดมดโจจัด
เออ กูงงเลยแต่เลย
เป็นไงพี่มีเด็กเชื่อด้วยมีเด็กเชื่อด้วย
เฮ้ยอย่าว่าแต่เด็กเชื่อกูก็เชื่อ
ไอ้เหี้ยนี่แหละเด็ก
<laughs>
เฮ้ยหมู่บ้านพีซีหมู่บ้านพีซี
<laughs> เฮ้ยอะไรครับอะไรครับบูมไปสิพี่
เออมันเจอหมู่บ้าน NPC เหรอ
ที่เหมาไปแล้วตรงนั้นนะ
คนละที่เปล่าเฮ้ยคนละที่จริงด้วย yes
เจอแต่ skeleton เต็มเลยวะเนี่ยมาจากไหนเนี่ยโอ้ไม่ดีใจเลยเสียใจมาก
มาครับทุกคน
โอ้โห
ที่เราต้องการ
ลูกธนูแบบล้นเต็มตัว
โอ้ โอ้ my god
yes
ว้าว
เบาอะไรทามเบาอะไร
ว้าวเลยว้าวเลยสุดยอด เจออะไรดีก็ต้องว้าว
เอาจะได้ดีๆก็ต้องว้าวโอ่
ใช
เคครับตอนนี้เราผมคิดว่าผมน่าจะเริ่มใกล้เส้นทางขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกวันทุกวัน
อย่าเลยมอนเชื่อพี่พี่มาไกลมากยังไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ย บ้าน่ะ ไม่เชื่อหรอก
ใช่เหรอ
เออเป็นล้านล้านบล็อกแล้วน่ะพี่เฟรมเขาแอบ TP ไปอะไม่รู้เหรอ
เจ๊
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มุโจมุโจมึงอะมุโจอีกแล้วตัวมุโจ
TP ตั้งนาน ไกลจริงวะ
นั่นน่ะคำถามผมมันไกลยังวะไกลไปเปล่าวะ
โอ้ยตายเถอะ
พี่ไม่เคยได้ยินหรอไกลแค่ไหนคือใกล้อะยิ่งไกลยิ่งเส้นทางยิ่งไกลความสนุกของเส้นทางยิ่งเยอะ
อะไรไม่ไกลกันไป
เหรอโอ้
พาเราไปได้
คุณเริ่มอยากรู้แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
เออ
นี่หมายหนุ่มขอไม่พร้อมขอไม่พร้อม
พี่เฟรมแน่เลยพี่เฟรมแน่เลย
พี่แน่ๆแหละเนี่ยพี่เจอมาแล้วทำ
เหรอข้ามมาเลย
เฮ้ยอันตรายอันตรายตุ้ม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 
ไม่ อะไรครับอะไรครับอะไรครับไอ้มาถืออะไรมาก็ไม่รู้เรืองแสงด้วย
ข้ามมาเลยพี่เอาของมันมาเอาของมันมา
ถืออะไรเรืองแสงไปด้วย
อันตรายอันตราย
เอาของมันมา
ทำมันไม่น่าไว้ใจ
อันตราย
มันมีอะไรวะ lightsaber เหรอ
ไม่รู้เรืองแสงอ่ะพี่ไม่ได้มอง
เฮ้ยอะไรอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
มี lightsaber แน่เลยดูดิ มันปา lightsaber ได้แน่เลยพี่แล้วมันก็จะมาปาถึงตัวเราตาย
แน่ เออ ใช่
เอ้ยผมไม่รู้ไปแล้วไปแล้ว
ตัวเลย
มาทางนี้แล้วมึงเห็นหมู่บ้านอะไรก็ไม่เห็นมีเลยบอล
อ้าวนั่นไง
อัจฉริยะอัจฉริยะ
ไปเร็ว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 ผมไล่มันไปแล้วผมไล่มันไปแล้วแล้วมัน
ไปโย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 
ตุ้ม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 
มีอะไรไม่รู้เว้ยพี่มันเป็นค้อนอ่ะ
เออ
โอ้ยอย่าโกงเลยดูดิโอ้
นี่เล่มันไว้ใจไม่ได้
เฮ้ยอะไรอะไร
มีค้อนอะไรก็ไม่รู้
มันปา
แต่ตอนนี้
ด้วยมันปาด้วย
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ
เอาเขาถึงแล้วเขา
อะไร
โอ๊ยเจ็บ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 
ถึงแล้วทุกคน อันตรายแล้วงานนี้
โอ๊ยจะปวกกัดจะตายแล้วจะปวกกัด
เอาโดนปวก
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยจะปวกได้ไงครับ
โอ
ปวกแทะ
เนี่ย้
ปวกแทะปวกแทะ
โดนปวกตายเหรอเนี่ยตายแล้ว
เฮ้ยมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างปวกมันแทะแรง
อ๋อ
เกินไปแล้วปวก
ไม่คุณเห็นอุดรูคุณไว้ไงคุณฟรีเฟรม
อ๋อ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
แต่คุณลืมได้ไงเนี่ย
มีเสียงระเบิดด้วย
เบิร์ดพี่เองพี่เองพี่เอง
พี่เองด้วยวะ
โอ๊ยปวกกัดโก
เฮ้ยคุณเจอไวปะเนี่ย
แน่นอน
คลิปนี้ไม่ได้คลิปไวนะเนี่ย
จะไปแล้วนะ
เออ
จะไปแล้วนะม่อนนะ
ไปแล้วน้ำมันนะ
ไปไหนไปไหน
ของจะจักว้า
ไปไหนไปไหน
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวภูเก็ต
ไปเที่ยวกันไหม
<laughs> ของ
สุดยอดเลยพี่
มันเยอะ
มันไม่รู้หรอกว่าตรงที่เราอยู่อ่ะ
โอเค
<chuckles>
เกินไป เฮ้ยโอ้โหสตกใจปวกกัด
อะไร ปวดอันตรายดิปวดอันตรายดิ
เฮ้ยมันต่อมาแล้ว
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันอยู่นี่
เอ้ย
เตรียมดักเตรียม
มันอยู่นี่
เอ้ย
ดักเตรียมดัก
มันอยู่นี่อาดาดาอาดาดา
ด
เตรียมีดักเตรียมดัก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวท่านสมาชิก
ฮัลโหล
เฮ้ยมาดิครับมาดิค้รับ
เด
ไปพี่ไปกันดีกว่าเราไปวาง
เฮ้ยโอ้ยยิงกูเจ็บ
เราไปวางดีกว่าไปเราไปวางเราไปวาง
ไปแล้ว แกยิงทักทายเป็นมารยาทไทย
โอเค เดี๋ยวยิงไม่ใช่มารยาทไทยนั่นน่ะ
ดีแหละดีแหละดีแหละ
ฮัลโหล
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ไปทิ้งไปเลย
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อันตรายแล้ว
วางเตียงวางเตียงแล้วก็ขังเอาไว้
ยิงไปถึงวะ
โอเคโอเค
มาพี่ยิงไปเลยพี่ยิงไปเลยพี่ยิงไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจ๋งไม่ได้เอาน้ำมาด้วย ได้ มันอันนี้พี่ประหยัดไว้ก่อนมันมีน้อย
เออโอเคโอเคผมรออยู่ผมรอมันออกมาอยู่ผมรอมันเข้ามาอยู่
รอแป๊บนึงครับทุกคน
เมื่อไหร่ที่มันเข้ามาเดี๋ยวเจอแน
สวย โดนระเบิด่ เข้ามาปุ๊บ
เออ
ถืออุปกรณ์ไว้ก่อน
ตาย ไม่กล้าเข้ามาสิ
ผมไม่กล้าผมยังไม่กล้าตอนเนี้ยผมยังไม่กล้า
อ่อนนะครับอ่อนจังเลยอะครับ
เอาละเอา
ผมเลยคิดว่ามันยังแบบยังไม่คุ้มไงยังไม่คุ้มที่จะเสี่ยงรอก่อนหมายถึงว่าทุกคน
มันแอบไปขุดเพชรแน่เลย มันแอบไปขุดเพชรแน่เลยเนี่ยโอ้กว่าจะขุดเสร็จมันก็คงจะจบแล้วล่ะมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
โอเค
เออ
ได้ข่าวว่าไม่มีของนี่
ก็คงจบแล้วแหละ
มันมีของอะไร
ได้ข่าวว่าไม่มีของนี่ครับ
มีแค่ชุดเหล็กเหรอตายนะ
โดตายนะตายนะ
สวัสดี
เออ อันนี้ อะไร
อะไรครับอะไรครับเออ
โอ้ชิบหายแล้วเอ้า
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เอ้าเฮ้ยเอ้ยผมได้ของมาเว้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ไอ้เจ้าขโมยของกูไป
อะไรอะอะไรวะ
ผมได้ค้อน
ไม่
แล้วมึงโยนค้อนได้มันดื้อเย่
ผมไม่ได้โยน
มันหลอกมันหลอกมันหลอก
หยุดไม่
ต้องโยนค้อนเออ
ไม่ผมไม่ได้โยนไม่
พี่ผมใช้ skill steal
เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน
steal
โอ้ค้อนก็ไม่มีเอาไอ้เหี้ยนี่ก็แดกกู
เราโกงที่สุดแล้วพี่
เอ้าเฮ้ยดีไปเตะ
เป็นไงเป็นไงโดน
โอ้โอ้
skill พระเอกไงล่ะ
โอ้
ติวไปล่ะติวไปล่ะติวไปล่ะ
steal เป็นไงเป็นไงขโมย
มาถึงกับงงมาถึงกับงง
โอ้
มาแล้ว
ย
แตกเอ้ยเอ้ยเรารีบตีเลยพี่เรารีบ
เฮ้ยอะไรครับเฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่อะทุกคน
เฮ้ยอะไรครับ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 จะแตกหมดแล้วลูกแก้วจะแตกหมดแล้ว
นี่ โอ้ What the fuck
เฮ้ยเก้ตายว่ะ
Steal
เฮ้ยอะไรเนี่ย มาเฮ้ยทำอะไรกันอยู่อะทุกคน
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับครับลูกแก้วจะแตกหมดแล้วครับ
นี่
ตายนะตายนะบอกก่อนนะตายนะ
โอ้โหโอ้โห
อันตราย
กอดฉัน
อย่า
ว่ะมันมี
แกล้งพี่
นะอย่านะ
ลืมไปมันมีเตียงนี่ว่ะ
อย่านะอย่านะ
เลยครับอะไรครับระเบิดนะระเบิด
ไอ้ถามไปดู
ฮันนะ
นะระ
หินก้อนนี้ดิดูหินก้อนนี้ดิ
ได้
ทำไมวะทำไม
ดูหินก้อนนี้สิดูหินก้อนนี้สิเนี่ย
ทำไมครับทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
กูโยนหินให้กูโยนหินให้
ทำไมอ่ะ
อะเดี๋ยวให้หินเฉย
ให้
อ๋อ
ได้
เฮ้ยอะไรครับนะครับ
เฮ้ยมีการปรุงการปลาอะไรกันพี่เคยดูเทพ
โอเค
PVP บอกเขาทำแบบไหนอะรู้ป่ะ
ทำแบบไหนวะ
พาไปดูพี่ผมพาไปดู
อะไรครับเฮ้ยอะไรครับอะไรครับมาพงมาผ่าอะไรแถวนี้
เดี๋ยวผมพาไปดูพี่จับตาพี่เอากล้องจ่อที่ผมเลยนะเอากล้องจ่อที่ผมเลยนะเดี๋ยวดูนะ
เฮ้ยมันใช้ค้อนผ่าว่ะ ไอ้ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย
โดเตียงโดเตียง
ดูเตียงเค
อะไร
เฮ้ยดูดิดูดิมีปลาใส่มีปลาใส่
โอ้ยโอ้ย
รอรอรอ
เฮ้ยตอนนี้มังกร
เฮ้ย
ข้อจำกัด
หมดแล้วนะครับเฮ้ยเหลือนึงเหลือนึง
มันยังอยู่อีกอันนึงอะน่ะเอออีกอันเดียว
ไปเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอามึงก่อนแล้วกันเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปเองแล้วกันนะ
เฮ้ยแฟมมาดิมา
ได้
เดี๋ยวผมจะใช้โยเนียสู้พี่เอง
ได้ก็มาเลยครับเนี่ยบิโลบิโล
เอ้ย
เออมีโล่อะ
อะไรฮะอะไร ตาย
นี่ไงโอ้ยตีเจ็บเปล่า
ซะ เคเดี๋ยวเดียวโคตรแรงเลย
เท่าไหร่
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปละ แรงจัด
โอ้โห
โอ้
เยอะแค่
เดิน
ดีมากดีมากโอเคกล้ามากเก่งมากขอบใจ
เอ้ยอะไรครับผมสาฟาตั้งนาน
มาทำอุ้ยเชี่ย
เย้
เดแมน
มันไปยึดของพี่มาว่ะถาม
เออมันไปเอาของผมไงไปเอาของพี่มา
โอ้โหมันน่าด้านมากอะไรครับ
อะไรครับอะไรครับ
อะไรครับโอโด
อะไรครับ
เป็นเพราะค้อนทองมึงช่วยอะไรมึงไม่ได้ใช่ไหมมึงต้องทำแบบนี้
เออใช่ใช่
ถามโดนเตียงกูได้มันนอนมามันนี่ไม่
อะไร
เอาว่ะ
หนู
อะไรอะไร
ไอ้เตียงกูเยอะมากเลยนะถาม
ถึงเวล
อะไรอะไรอะไร
านอนแล้วไอ้หนู
ถามเร็วระเบิดบ้าน
อ้าว
เอ้ย
ไว้ไว้ไว้อะไรครับอะไร
ไม่
อะไร
เข้า
ครับ
ครับเว้ย
ตายอีกแล้ว
ไว้ไม่ต่อยเหรอไม่ต่อยไม่ต่อย
อะไรครับโอโด
What the fuck
ไม่ต่อยเหรอไม่ต่อยเหรอ
วิ่งกลับแป๊บวิ่งกลับ
กูบอกว่ามึงตายเพราะเตียงตัวเองอ่ะ
ไม่ต่อยเหรอ
แป๊บใช่
ไม่ต่อยเหรอไม่ต่อย
เดี๋ยวขอมานิดหน่อยเดี๋ยวขอมานิดหน่อยเดี๋ยวขอมานิดหน่อยก็ยังดี อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไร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 
เอ้ยอันตรายอันตรายอันตรายอยู่ใกล้ตัว
ไปดูแล้วไปอยู่แล้ว
เฮ้ยค้อนอยู่ไหนค้อนอยู่ไหนอะ
ค้อนอย่างนั้นเหรอ
เออ
หายไปแล้ว
อยู่นี่ยังไงล่ะอะไร
เออ
ตายกู
โอ้ ยไม่นะอุตส่าห์ใช้ skill steal
เชี่ย
ตายกูเลยเหรอวะ
โอ้ยเจอทุกคนในที่สุดเราก็ได้แล้วเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมโชว์ความสามารถของโยเนียให้พี่ดูก่อนนะ
ก็ตัวแตกเลย
ไหนไหนไหน
มันทำอะไรได้วะกูไม่เห็นมันทำอะไรได้สักอย่างเลย
เดี๋ยวขอสร้างก่อนขอสร้างก่อน เอา stick มาก่อน
ยกเว้นพาหัวเราแป๊บนึง
ไม่โยเนียมันตีมันโหดมันเป็นอาวุธที่โหดมากเลยเว้ยแต่ว่ามันใช้กับคนไม่ได้ผล
โอ้โหกูเอาไปใช้ทำไมเนี่ย
เออ
ของอะไรประโยชน์แบบนั้น
โอ้โห
มันเป็นอาวุธที่โหดมากเลยเว้ยมันฆ่าทุก monster ได้หมดเลยแต่ว่ามันใช้กับคนไม่ได้ผลแค่นั้นเองพี่เฟรม game mode creative มา
โอ้โหแย่ ว่ะ
ไหนไหนไหน
T5WC โอเคพี่เฟรมอยู่ไหนโอเคมา
เนี่ยนี่ไงพี่ก็อยู่นี่
นี่เอาไป
ไหนวะไหนวะ
ดูนี่นะดูนี่นะสมมติผมว่าเจอ pillager เยอะใช่ไหมดู พี่เฟรมกดคลิกลองกดคลิกขวาดิลองกดคลิกขวาดิคลิกขวา
อ๋อ
มึงคลิกขวาแล้วมันหายไปแล้ว
อ๋ออย่างนี้เอง
นี่ เอา
โอ้เอ้าเอ้ยเอามา
เดี๋ยวเข้าตัวคนที่ใกล้สุดพี่เฟรมดูนี่พี่เฟรมลองกดคลิกขวาโยเนียนะกดคลิกขวา
โอ้
คลิกขวา
โอเค
โอเค
ข้าคือผู้ถูกเลือก
หมดเลยว่ะ
แล้วสมมติเอาใหม่พี่เอาใหม่ผมเสกใหม่นะอย่าพี่ขวานะพี่ขวานะไอ้ทำ
ขวาอะไรกูหมดแล้ว
มองฟ้ามองฟ้ามองฟ้า
โอ้โหอย่างโกงเลย
เออโคตร
เย่
โอ้
โกงอ่ะ
เออ
ดูดิ
โอ
ข้าคือผู้ถูก้เลือก
มันโกงกับ monster ไม่โกงกับไอ้ player มันก็เถอะ
มันโกงกับ monster
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ดู
เรา Wither ดิ Wither เธอนะ Wither นะ
ไหนไหนไหน
ดูกูนะ
ปลาแต่มัน
เนี่ยหายเลย
โอ้ปลาทีเดียวตาย
ตายเลยเหรอ
เอ๊ะ
เนี่ย
ลองคิดดูดิถ้าสมมติมันปลาใส่พวกพี่ได้ทีเดียวตายอย่างเงี้ยก็เกิน
มันก็เลย ไม่เมื่อกี้มันว่ามันจะปามังกรแน่เลยเมื่อกี้เออชัวร์เลยเออแต่โดนผมใช้ skill ไงโดนผมใช้ skill พี่เอก
เอ อ๋อมันเลยแบบ เข้าตัว
Yeah
เข้าตัววะเย่
โดนโดนลูด
เออโดนผมใช้ skill steal
ตาย
เรียบร้อย
คือมันโกงมากนะพี่นะลองดูดิแบบ monster สมมติแบบเรา summon Ravager มาเยอะพี่ลองดูพี่เฟรม
เออ เนี่ย
TP หาผม TP หาผม
ว้าวบับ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 หมดตัวเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยดูอยู่ดูอยู่โอ้โหหมดโอ้โหมันเป็นแบบคล้ายๆอะไรอะบูมแมลง
ดูดิ ตายหมดเลย
โยเนีย
บูมแมลง
ไม่มันเป็นโยเนียจริงๆแล้วที่แบบเราสามารถควบคุมให้มันตีทุกตัวได้เลยอ่ะ
เออ อืม
เย่เกิน
มันเหมือนไอ้นั่นพี่เคยดูไอ้นั่นป่ะพี่เคยดูไอ้ Guardians Galaxy ป่ะไอ้ที่มันเป่าอ่ะฟูฟู
อ๋ออันนั้นน่ะนะเออมันโดนทุกตัวเลย
แล้วก็วิ่ง อย่างนั้นอ่ะ
โอเค ฟูฟูอะ
ฟูฟูเป็นหมา โอเคทุกคนคลิปนี้โอเคมากเลยนะครับเราไม่รู้ว่าโยเนียจริงมีประโยชน์จะเป็นกับคนนะฮะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดน
โอเค
skill steal
เอ้ยไปใช้กับไอ้เนี่ยไปใช้กับไอ้อะไร Enderman ตอนแรกอะโดน Enderman ตายบ่อยไหม
คุณโดนขโมย
<laughs> โดน steal
ปกจังวะ
โอเคทุกคนครับคลิปที่จบไปแค่นี้ก่อนนะครับไปละบาย